สามสี่ร้อยตัวแล้วครับ รอขึ้นรถ อืม ทำไมเป็นงัวผู้งัวโค้ง มันก็งัวมัน อืม ว่าเนี่ยเข้าไปข้างในพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปข้างใน มาเบิ่งกัน ผมเห็นมื้อนี้ซื้อซื้อ คือคักดีหลายดีผมก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง อืม คนขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ พากันมาจากอำเภอใดครับ
การ
ตะการนั่นไง ว่า ไงแล้วว่ามาจากลาวแล้ววะ <laughs> บ่แม่นดอก อยู่ตะการ เออ อืมเออคนตะการเนาะคนตะการมีแต่คนสวยๆน่ารักนะครับเนาะเรียนอยู่เป็นบ่นี่ นี่อีหลานี่นี่อยู่มอได้ละ
อยู่มสี่
มสี่เออหลาอยู่ชื่อหยังเกาะ
มิวจ้ะ
มิวมสี่เออเห็นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ว่าสิเข้าไปพอดีมันมืดๆแน่ก็เลยย่านอีหลาว่า บ่สวย พอดีแจ้งพอดีมื้อนี้ มิวมสี่อยู่ตะการเนาะ เอออีหลามาขายหรือมาซื้อ โอ้มาขายโอ้ได้หอยสาวตัวนี้ <laughs> โอ้ใกล้เปิดเทอมแล้วพี่น้องเออใกล้เปิดเทอมแล้ว เออ นี่ดิอีหลาจะมาอะไรแบบนี้
มสี่ค่ะ
มสี่กันซื้อหยังอีหลา
ชื่อเนย
เนยเออมาขายมาเป็นหมู่ พี่น้องกันหมดนี่ น่ามีขอเวลาจากคนละนาทีเนี่ยมีมีที่เรื่องที่ถาม ระหว่างผู้ชายรอแต่บ่รวย กับ <laughs> เดี๋ยว กับผู้ชายรวยแต่บ่รออีหลาเลือกหยัง อีหลามิวเลือกหยัง
ไม่ดี
เออ <laughs> เข้าใจเย็นว่าน่าถาเออ อยากหูเนี่ยอยากหูว่าอยากหูความคิดนะ เลือก หัวเราะ <laughs> อ๋อ เอาเอาเอามีเงินดีวะเนาะหน้าตาค่อยไปเฮ็ดเอาที่หลังเนาะ <laughs> ค่อยไปเกาหลีเอา <laughs> เอาอีหล่าคิดอ่านี่เด้คำถามมันเดียวกันเลย เออ
สองวัน
เอ้า กลับแล้วบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสู่ปลาได้อายไปเด้อ นี่ดิ คำถามมึงหันเลย อีหล่าเลือกหยังเอาย้ำอีกที่ไงคนคนรอแต่บ่รวยบ่มีตังค์อ่ะกับคนบ่มีตังค์ เอ้ยกับคน อิหยังแล้วหัน <laughs> นานลืมเลย
บ่รอแต่รวย
เออบ่รอแต่รวย อ่ากับคนรวยแต่บ่รอเอ้าอีหลาเลือกหยัง
บ่รอแต่รวย
<laughs> คนเหลือคนรวยอยู่เนาะ หน้าตาค่อยไปเฮ็ดเอาที่หลังเอาก็ได้ค่อยไปเกาหลีเอาเนาะเออ นี่เด้น้องมิวไม่ได้ตอบอยู่คือกันเนาะอ่าพี่น้องหัวเด้อว่านี่ผู้สาวตะการหัวแล้วว่า สาวตะการเลือกคนรวยว่าต้องรอก็ได้ หาอยู่พี่น้องนายหอยแลนดิ หูสันหนาแก่ๆนะครับ อืมเพราะมีการซื้อขาย มาแรงอันดับหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นงัวโค้งงัวหมัน นี่ ไปถามนายห่าง วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับนี่ขออนุญาตถามหน่อย แปด ซื้อในรอยนี้เลยนะ หมื่นกว่าอยู่เนาะ โอ้สองหมื่นก็มีน้องมาจากไหนจากเพชรบุรี โอ้นะ <laughs> ยิ้มยิ้มนั่นลูกชายป่ะนะ โอ้ เจ๊ก็เป็นนายห่างพี่หูอยู่เนาะพี่น้องแกล้งถาม หมื่นกว่าสองหมื่นกว่าครับนี่ หูหน้าแก่ๆหูสั้นๆ พี่น้อง มีวัวเอามาขายได้ วัวผู้ยังมีการซื้อขายกัน พอสมควร <laughs> ได้กี่ตัวนะ แปดตัวโอ้ยมาจากที่ไหนนะ เพชรบุรีเนาะโอ้แปดตัว นานเลยน้องค้าค้าขายนานยังนี่
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะ นี่เห็นหลายปีแล้วนะนี่ <laughs> เออ ส้มปล่อยกันทะลักก็ไปหมด อืมไปหมด เราได้เต็มรถเราค่อยเอากลับใช่ไหมโอ้มีรถพ่วงยาวอย่างนี้หรือเป็นตัวนี้ โอ้นู่นเหรอ โอ้ อ่าพี่น้อง น้องชื่ออะไรนะตัวนี้ น้องฟ้าเนาะอ่าโอเคขอบคุณมาก พี่น้องมีหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าวัวผู้เอามาขายได้ อืม หูสั้นๆหน้าแก่ๆนะครับ อืมพอมีการซื้อขายกันอยู่ เนี่ย แหมเวียดบุกอีกแล้วพี่น้อง อยากได้สี่หมื่นพัน เวียดให้สามหมื่นแปดครับนี่ ยังไงวันนี้เวียดซื้อพี่น้อง เวียดนามบุกซื้อวัวเหนื่อยอีกแล้ว อืม ยังไงมาจากศรีเกตนะครับนี่ ยังอยู่ขุนหาญบ่ เวียดนามบุก อืม เวียดนามนะครับ <laughs> คอยต้องซื้อข้ามประเทศได้เลย คอยไม่ได้อยู่ไทยได้คอยต้องซื้อข้ามประเทศได้เลย เออใหญ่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  ใหญ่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  อืม ให้สามเก้า เอาสิได้กันอยู่ดอกขากันอยู่หาเอ้ย ซีด โอ้ย เวียดนามบุก บุกเลยพี่น้องซื้อค่ารถเลยโอ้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  อืม จบเลยเดี๋ยวจะคืนเป็นตรงซื้อให้ครับ โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งเวียดเดี๋ยวจักโตมื้อนี่ อืม อ่าลบมัน บุกแล้วบุกแล้ว แน่โอ้โห ยายได้เท่าไหร่ล่ะ โอ้ได้สี่เพียงพอดีไปไป ขอบคุณหลายๆสี่เพียง เดี๋ยวสิเบิ่งสิเบิ่งเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวสิเบิ่งเวียดเพิ่นได้เท่าไหร่มื้อนี้เพิ่นได้จักโตครับอืม พาเข้าไปข้างในก่อน โอ้เวียดเวียดเวียด ของใหญ่
ขึ้นรถไปแล้ว
ชาโลเล่ก็มีนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง ชาโลเล่เพิ่นก็ซื้อเวียดก็ซื้อกัน เล่ใหญ่ ใหญ่ตันๆนี่ นี่ครับ ชาโลเล่ นี่ตัวใหญ่ สามถึงสี่หมื่นครับเพิ่นซื้อ อืม
มันยากยังน้ำเขาดิ
เวียดเวียดเวียด มีการ ระบายออกอยู่ครับไม่
ไหนก็ โก้
อืม
โก้โก้ มาหาผู้ซอยนี่ผู้ซอย
ตันจูรู สิบเจ็ดตัวทั้งหมด
ผู้ซอยเมื่อไรได้นี่
สามถึงสี่หมื่นครับ
แล้วก็ท่านที่ขายงัวกับเกดี
ของเวียดเบิดนะครับเนี่ย ต้นมากเพิ่นสิซื้อแต่คุ้ยเด้อเออ
ผู้ขายงัวกับเกดีให้ท่านนำใบซื้อขายรับเงินเด้อ
แต่งัวเพิ่นก็เอาอยู่ งัวเนื้อเนื้อนี่ครับสามหมื่นถึงสี่หมื่นนี่
เบอร์สาม
งัวผู
ผู้ขายงัวกับเกดีเป็นงัวเบอร์สามหาให้ท่านนำใบซื้อขายรับเงิน
หูอย่าเลยปากนี่
อยู่ท้ายรถหรือว่าอยู่ในคอก
หูอย่าเลยปาก
ไปรับเงินครับ
โอ้โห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 มัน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  งัวจอยงัวโค้ง หมื่นพันมาเดี๋ยวโอ้ย
ขาดทุนแล้ว
<laughs> เอาไปคุณพี่น้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตัวละ ยายหมานเนาะ <laughs> นี่ครับมาแรงอีกคือผูนะครับเนี่ย มาแรงมาแรง ผู หมื่น เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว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  ง่วงง่ามออกละ สามตัวเจ็ดหมื่น โอ้การซื้อขายคือคักดีนะครับ สามตัวเจ็ดหมื่นบาท แค่ที่เบิ่งมันเป็นโอ้แม่ลูกแล้วก็สาวเป็นเป็นเป็นชุดหนึ่งเป็น อืม เจ็ดหมื่น แล้วที่เบิ่งในห้อยหรือรอยเลี้ยง ซื้อเป็นเล่มมั้ง เบิ่งง่วงงามกัน ก็พอมีการซื้อขายอยู่ สั่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นไล่ขึ้นรถ อืมมีการซื้อขายแล้วเด้อง้องาม คือคักอยู่ได้ อืมขึ้นแล้วขึ้นง่ายดี แม่ลูกกับสาว โอ้ มีการซื้อขายพี่น้องง้องามคือคักดี ง้องามง้อผูพอได้ซื้อขาย แม่ สามตัวเจ็ดหมื่น เอาไปง้องามจากสองตัวก่อน อืมท้อง อืมสองหมื่นแปด สาวท้องแรก สมโต ท้องวันสามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับเพื่อนว่า สองแปด สองหมื่นแปดพันบาท ยอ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  เฮ้ยสาวหน่อย พาเบิ่งงัวงามจักสองตัวนี่งัวทอง สองแปด อืม เออความสูงก็ร้อยสามสิบเจ็ดสามแปด อืมได้
สองหมื่นแปดประกันม่าน
อืมสามหรือสี่เดือนก็ว่าบางเช้า
สี่เดือนกว่าครับ
โอ้สี่เดือนกว่าเลยพี่น้อง
ท้องเรียบร้อยประกันให้
อืม
สาวท้องแรก
เอาท้องแรก สองแปด นี่
ตัวนี้สองหมื่นสี่ครับ
สองสี่
แม่สาว
อุ้ยหางมันกกหางมันจับสูง สาว หน้างาม
ดีหรอกครับ สองแต่มันงามก่อนนะ
โอ้โห สองสี่พี่น้อง อืมอืมเนี่ย
ดีดีแน่แต่มันงาม
อืม ลำมันยาวหนา
นี่มองตีแต่มันงาม
สองสี่
นี่มองตีแต่มันงาม
ดีแต่มันงาม สี่เต้า สมัยตะกี้ก็หาหกหมื่นเนี่ย
สีเมืองใหม่ว่าอยู่สีเมืองใหม่แม่นบ่
แม่นครับ
สองตัวบ่มา
แม่น
อ่ะโอ้ยขอโทษฝากเบอร์ไว้แน่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
สี่ศูนย์ศูนย์สาม
มันหมานด้วยครับ เก้าสี่ สิบสองร้อย โอ้เขาให้หมื่นห้าร้อยอยากได้หมื่นหนึ่งพันสองร้อย ผู้ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศซื้อขาย ขายมาผูให้พวกนี้ ได้หมื่นห้าร้อยอยู่อืม
เอาสามร้อยไปที่สามร้อยไป มาคันเอาก็เอาแม่บ่เคยว่าซ้ำนี่ก็จะมีแต่ขายแล้ว
เขาให้หมื่นห้าร้อย
ยายเราแม่เราไปไหน
หมื่นห้าร้อย
จ้า
ได้หมื่นห้าร้อยอยู่ตัวนี้ เจ้าไม่มาอีกแล้ว <laughs> เบิ่งเจ้าไม่จะให้เท่าไหร่ <laughs> บ่ให้ อืม ได้หมื่นห้าร้อยอ่ะ ตัวนี้เขาให้หมื่นห้าร้อยผู้ตัวนี้ ได้หมื่นห้าร้อยอยู่ หูสั่น หมื่นห้าร้อย เขาให้นะ พี่น้องก็เปรียบเทียบราคาเอา สูงว่าร้อยสามสิบสองสามสิบสาม เก้าเดือนสิบเดือนแล้วครับ หมื่นห้าร้อย มาเบิ่งสาวโบดไปนี่สาวน้อย เอาให้เจ็ดพันเจ็ดเด้อนี่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย อืม เครื่องดำนะครับเพศหางขอบหู อืมข้อเท้าดำอยู่ อืม เจ็ดพันเจ็ดร้อยตัวนี้ เขาให้ครับ ประมาณร้อยสามสิบ อืม ร้อยยี่สิบแปดถึงร้อยสามสิบ อืม เจ็ดพันเจ็ดร้อยบาท อืม เขาให้บ่สองตัวนี่ สองตัวนี่เขาให้บ่
ตัวนี้เขาให้ผมสามพัน
หมื่นสาม
แมนหมื่นสามตัวนี้เขาให้หมื่นห้าร้อย
อืมเขาให้หมื่นสามตัวนี้
โอ้ยบ่ได้ อายุหมื่นหมื่นเจ็ดร้อย
ได้ได้หมื่นสามตัวนี้ ประมาณร้อยสามห้านี่แหละ งัวประมาณปี สิบสามสิบสี่เดือนแล้วล่ะนี่
ตัวดำก็หมื่นหมื่นอยู่หมื่นกว่าอยู่
ได้หมื่นสาม ได้หมื่นสามได้หมื่นสามพี่น้องวงราคางัวผู ได้หมื่นสาม งัวโบตัวนี้ยืนงาม โบหน่อย งัวพ่วงท้องตัวนี่ก่อน ยายงัวโค้งยายตัวละเท่าไหร่นี่
เจ็ดพันกว่านี่ล่ะ
โอ้เจ็ดพันห้า เจ็ดห้าเจ็ดห้า
แม่นเมาเนาะลูกเอ้ย
เจ็ดพันห้า เนื้อหลายเยอะเนื้อมันงัวมันยังสดอยู่ นี่ก็เจ็ดห้า เขาให้ยายหกพัน เออ อยากได้ตัวละเจ็ดห้า เขาให้หกพัน ผูไปก่อนยายเอ้าพี่น้องบ่รบกวนยายแล้ว พ่อหูราคาอยู่นี่ตัวละเขาให้หกพันตัวนี้
ถ้าน่าจะเอาของมันจะกัดเขียวซอยข้าวรถอยู่เอา
โอ้ยยังมันซื้อมีการซื้อขายอยู่ครับ ว่าขากันหลายอยู่จังขากันอยู่พันห้าพุ่นอืม ขากันอยู่หลายเติบ อืม งัวเป็นสาวพร้อมสมเลยครับโอ้ย แขวมันโลนเหรอตัวนี้ บ่แม่นสิบสามสิบสี่เดือนงัวสิเข้า สองปีแล้วงัวสาวพร้อมสมตัวนี้ หมื่นห้า ตัวเหลืองเท่าไหร่ผมถามเนี่ยตัวเหลือง
หมื่นสองแปดร้อย
โอ้หมื่นสองหมื่นสองสองพันแปดร้อยตัวเหลือง อืม ร้อยยี่โอ้ย สี่ร้อยสี่สิบสองกิโล อืม ว่าโหหนักครับ สี่ร้อย กว่า สี่สี่สี่ <laughs> เลขสวย สี่ร้อยสี่สิบสี่กิโล อืม